Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะคะ ปี 2016 เลขไมล์160,000เบาะหนังแท้นะคะ สีน้ำตาลนะคะคู่หน้าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีซันรูฟด้วยนะคะ ระบบไฟฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ตัวด้านในนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยใส่สัมภาระได้อย่างสบายๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมาแนะนำ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะคะ ปี 2016 เลขไมล์160,000นะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ เพียง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ มาดูกันฟังก์ชันการใช้งานที่น่าจับต้องคันนี้เลยนะคะ ไฟเป็น Daylight นะคะ ตัวนี้ Running Time LED นะคะ รับรองนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มาพร้อมกับไฟคู่หน้านะคะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ดีไซน์กิ๊บเก๋วัยรุ่นนะคะ มาดูกันด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ไฮบริดบอกนะคะ และที่สำคัญนะคะล้อแม็กโรงงาน two-tone นะคะ ตัวนี้เป็นขอบอัลลอยขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ดอกเต็มๆแน่นๆเลย มาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวกรอบไฟนะคะ พับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ LED นะคะ สุดหรูสุดดีไซน์กิ๊บเก๋นะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะปรับเบาะไฟฟ้าด้านข้างได้นะคะ รวมทั้งตัวนี้นะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงไฟฟ้าอัตโนมัติ มาดูเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีน้ำตาลนะคะคู่หน้าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ที่สามารถปรับระดับได้ถึง 8 ระดับนะคะ ตัวนี้ก็จะ memory เอาไว้นะคะมาดูกันด้านในอีกนะคะ ดูคอนโซลกันนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกลายงาน มาเริ่มกันที่ตัวจอนะคะ ตัวจอก็จะมีตัว navigator นะคะ โทรศัพท์นะคะ ฟังก์ชันตั้งง่ายๆเลยเป็นระบบสัมผัสนะคะแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลคู่นะคะ สามารถปรับโหมดได้อย่างง่ายๆเลย และที่สำคัญก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ช่องด้านในนะคะก็สามารถใส่ของนะคะ สามารถต่อตัว AUX ได้นะคะ แล้วก็มาดูช่องใส่ของเขาเยอะมากๆเลย มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ลืมบอกลูกค้าไปว่าเป็นปุ่ม push start นะคะ button นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยเนี่ย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control และที่สำคัญมี Honda Sensing มาพร้อมกับ cruise control ด้วยนะคะ เป็นระบบพิเศษของ Honda สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ มาดูเลขไมล์กันบ้าง เลขไมล์เพียง 160,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อม 2 ระบบเลย คันนี้ก็จะมีระบบ น้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวระบบไฟฟ้านะคะ ตัวไฟด้านบนนะคะ สามารถที่ปรับได้นะ แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ มาดูกันที่ มีซันรูฟด้วยนะคะ ระบบไฟฟ้าเลยทีเดียวนะคะ สวยหรูมากๆเลย ดูดี นะคะ ไฟฟ้า มาดูด้านห้องของผู้โดยสารกันบ้างนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังเนี่ยตัวเขาเรียกว่า legroom นะคะ เรานั่งได้อย่างสบายสบายไม่อึดอัดแออัดนะคะยังมีไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะ เปิดปิดได้อย่างสบายใจ แล้วก็มีแอร์หลังตัวนี้เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอน แล้วก็เบาะสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ โอ้ยโดยรวมแล้วรถหรูๆนะคะ แต่ที่สำคัญดีไซน์ของเขาก็จะมีตัวครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะดูหรูมากขึ้นสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ guiding light นะคะ ตัว Hybrid Logo นะคะ อยู่ครบนะคะ เรามาดูกันที่ตัวเซ็นเซอร์ก็ยังมีให้นะคะ จุดด้านหลังนะคะ ตัวโลโก้ Accord นะคะ สภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ สีโดยรวมนะคะ สภาพสวยๆ กริบๆเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะคะ ด้านหน้าเดิมหลังเดิม ตัวด้านในนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย ใส่สัมภาระได้อย่างสบายๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ มาดูกันนะราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ1.6 ล้านนะคะหายไปราคาหายไปล้านหนึ่งเหลือเพียง 598,000 บาทเท่านั้นนะ ใครเครดิตดีผ่อน 11,000 ยาวนานถึง 84 งวดนะคะ โทรมาหาพี่แหม่มได้รถหรูนะคะ ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลลิตรมีอยู่จริงนะคะ คันนี้รับรองเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าใครอยากได้รถหรูสไตล์ผู้นำนะ แต่ราคาประหยัดน้ำมันน่ะ คันนี้รับรองได้เลย เอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนรถมือเดียวป้ายแดง โทรหาพี่แหม่มเลยค่ะ 24 ชั่วโมงรับโทรศัพท์ได้ตลอดเวลานะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้นะคะ